งั้นลองเล่าอาการจิตหน่อยสิคะ ว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ค่ะ
ก็ นะคะ ก็ ก่อนจะ นั่งสมาธินะคะก็
ค่ะก็งามเบื้องต้นนะได้ดับผัสสะไหมคะ
งดงามในเบื้องต้น
ดับผัสสะเคลียร์พื้นที่ครึ่งชั่วโมงไหมคะ
นะคะ ค่ะ แก่พื้นที่ค่ะแก่พื้นที่ คือพื้นที่ ในมรรควิธีค่ะ
ค่ะ
สี่องค์ธรรมนะคะ
ค่ะสาธุ
เป็นรอบแห่งการเจริญนะคะ
สาธุค่ะ
ก็ได้หลายรอบอยู่
ค่ะ
แต่ไม่ทราบกี่รอบ จำไม่ได้ค่ะ
สาธุค่ะไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เมื่อ ทำไปแล้วก็
จากนั้นก็ไปกราบพระองค์เลยนะใช่ไหมคะ
จากนั้นก็
เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเนาะ
กราบพระองค์ค่ะ ก็กราบพระองค์ด้วยจิตตั้งมั่นไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหว ยิ่งอันยิ่งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
7ขั้นตอนนะ6ขั้นตอนนะ
หกค่ะหก
6ขั้นตอนค่ะ
ค่ะ
แล้วไงต่ออันนี้
เมื่อ เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยจากการ
ก็เริ่มนั่งสมาธิใช่ไหม เริ่มเดินมรรค
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เข้างาม
เริ่มเลยนะ
ในท่ามกลางเนาะ ค่ะ เข้างามในท่ามกลาง ก็จะเริ่มเดินมรรคก็เริ่มเดินมรรค
อ๋อ
เดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมไป
ค่ะก็งานในท่ามกลางก็
นะคะ
ดับสัจจะสี่องค์ธรรมนะคะ
ค่ะมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญไหม
สี่องค์ธรรมไป ถามวิธีสี่องค์ธรรมเป็นรอบแห่งการเจริญก็ หลายรอบอยู่ค่ะ
ค่ะสาธุ
จำไม่ได้กี่รอบ
ค่ะ
นะคะ แต่พอประมาณอยู่นะคะ พอประมาณได้ประมาณ3 รอบอย่างเงี้ย
อ๋อสามรอบสามรอบ
สี่องค์ธรรมนะคะ
ค่ะ
ประมาณเนี้ย แล้วก็อีกรอบเป็นที่อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักค่ะก็ไม่ไปไหนแล้ว
จิตรวม สาธุ
ค่ะ ก็อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไปกำหนด พระสูตรนะคะ
ค่ะ
กำหนดพระสูตร สัจจะพระสูตรสัจจะสัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์ค่ะ
สาธุ
ไหลเกิดไหลดับไม่ใช่ เหตุเกิดเหตุดับ
ทุ ค่ะสาธุ
แล้วก็กำหนด พระสูตร อนุปุพพ วิโรธสูตรนะคะ
สาธุค่ะ
ก็กำหนดพระสูตร ปัญจารสูตรค่ะ
สาธุ
กำหนดพระสูตร สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ
สาธุค่ะ
กำหนดสมาธิสูตรหนึ่งค่ะ กำหนดสมาธิสูตรหก กำหนด สุญญตวรรค
พระสูตรสุญญตวรรค
จุล สุญญสูตรค่ะ
จุล
จุลสุญญสูตร
สุญญต สูตรนะคะค่ะสาธุ
สุญญตสูตรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ กำหนด สมาธิ ยถาภูตญาณทัศนะสมาธิ
สาธุค่ะ
ค่ะ ก็กำหนดรายละเอียด ท่านอเนนชา โดยการอนุโลมปฏิโลม ในวิโมกข์ ข้อที่1ถึงข้อที่7ฌาน1ถึงฌาน8ในการ หยุดข้ามกระโดด สลับไปเนี่ยค่ะ
อ๋อสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำ
แล้วผู้เดินมรรคก็ทำไงต่อคะ
เมื่อทำแล้วนะคะ กำหนด ไปแล้ววิโมกข์แล้วก็ ทานแล้วก็ กำหนดปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมทั้งสององค์แล้วหยุดข้ามกระโดด เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ กำหนด มรรควิธี
ก็เดินมรรคต่อใช่ไหมคะก็เดินมรรคต่อนะคะด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม
สี่องค์ธรรม การเดินมรรคต่อ ค่ะ มรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญค่ะ
สาธุค่ะ
ก็ทำอยู่ หลายรอบอยู่นะคะ ก็ประมาณสัก3
สาธุ
รอบได้ประมาณนั้นแหละค่ะ
สามรอบได้สามรอบได้แล้วเป็นยังไงคะสภาวะ สามรอบแล้วเป็น
สภาวะ
เบาหรือยัง
ไม่ไปไหนค่ะ
กายเบาจิตเบาหรือยัง
คือจิตรู้ กายเบา กายเบาจิตเบา ก็
สาธุ
เข้าสู่ระบบอะค่ะ
ค่ะสาธุ
เข้าสู่ระบบ สมตนิยาม
ค่ะ
ระบบ แห่งการ
ความถูกต้องนะ ใช่ไหมคะระบบแห่งความถูกต้อง
ต้อง ค่ะแล้วก็ระบบสัพพุริสภูมิ ระบบภูมิแห่ง สัตบุรุษค่ะ
สาธุ
ค่ะ แล้วก็ มา
มีจิตอ่อนควรแก่การงานไหม
คือ มีจิตอ่อนควรแก่การงาน
ค่ะสาธุ
มี
ปราศจากนิวรณ์หรือยัง
จิตปราศจากนิวรณ์
สาธุค่ะ
มีจิตสูง มีจิตเลื่อมใสแล้วค่ะ
สาธุค่ะ
แล้วก็
พอตรงนี้แล้วเป็นยังไงเราก็จะทราบชัดรู้ชัดหรือยัง
สำหรับ ทราบชัดรู้ชัดในองค์ นิวรณ์ห้าหลับ
สาธุค่ะนิวรณ์ห้าเขาหลับไปแล้วนะใช่ไหมคะ
ค่ะ นิวรณ์ห้าหลับค่ะ
ค่ะ
นิวรณ์ห้าหลับ ก็เกิดปราโมทย์ค่ะ
สาธุ
เกิดปราโมทย์ มีความปิติอยู่ในใจ
สาธุค่ะ
ใจก็ย่อมสงบนะคะ
ค่ะสาธุ
ใจสงบก็เสวยสุขค่ะ เสวยสุขอยู่ สักครู่นึงพักนึงนะคะ
อ๋อสาธุค่ะ
ก็ ธรรมเริ่มไหลไปสู่ธรรมก็เข้าสู่ ทุกขเวทนาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกเวลา
ทุกขเวทนาอยู่ตอนนี้ก็ระดับปานกลางนะคะ ไม่มากไม่มายอะไรอะ
สาธุ ค่ะ
ระดับปานกลางค่ะ ก็ ดับผัสสะไปค่ะต่อเนื่อง
สาธุ
แล้วก็ธรรมไหลไปสู่ธรรม ก็เข้าสู่อทุกขมสุขค่ะ
สาธุค่ะ
เข้าสู่อทุกขมสุข
คือยังไงคะไม่สนใจไม่สนใจแล้วนะ
สักครู่นึง
ไม่สนใจทั้งสุขเวทนาทั้งทุกขเวทนาใช่ไหมคะ
ไม่สนใจแล้วค่ะ ก็เป็นอทุกขมสุขค่ะ
สาธุ
ธรรมไหลไปสู่ธรรม ก็เข้าสู่อุเบกขาค่ะ
สาธุค่ะ
เข้าสู่อุเบกขากันนี้ก็เป็นอุเบกขาปราโมทย์นะคะ
ค่ะสาธุ
อุเบกขาปราโมทย์แล้วก็ นำพระสูตร วิภังคสูตรนะคะ
ธาตุวิภังคสูตรนะ
ค่ะสูตร ธาตุวิภังคสูตรการปล่อยวางธาตุนะคะ
สาธุค่ะ
ครับเนาะ เอามาอ่านนะคะ
ค่ะ
อ่านไปจนจบอะค่ะ
อ่านจนจบเลย ไม่ม
จนจบเลยค่ะ
ีจิตส่งออก ไม่มีอะไรมาแทรกเลยใช่ไหมคะมีไหม
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มี เป็นจิตที่ มีกำลังแล้วนะก็อ่านไปจนจบเลยใช่ไหมคะ
อ่านจนจบอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้พออ่านไปจนจบแล้วทำไงต่อคะ
อ่านไปจนจบแล้วก็ เดินมรรควิธีอีกค่ะ เดินมรรควิธี สี่องค์ธรรมนะคะ เดินรอบแบบกันเลย
สาธุ
ก็หลายรอบอยู่ค่ะหลายรอบอยู่
ค่ะ
นานอยู่ค่ะ
สาธุ
นานอยู่ แล้วก็ เมื่อหมดเวลาแล้วก็ออกจากสมาธิค่ะ
สาธุค่ะ
ออกจากสมาธิก็
เป็นยังไงบ้างคะออกจากสมาธิแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แต่เมตตากราบพระองค์เสร็จ ก็มีอาการว่า สบายสบายอยู่ค่ะ
อ๋อก็โล่งแล้วโล่งโปร่งสบายเบาๆไหมคะ
โล่ง สบายเบาๆค่ะ
สาธุ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้าเราเดินมรรคตามมรรควิธี มาอย่างถูกต้องใช่ไหมคะ ผู้เดินมรรคเขาก็จะต้อง
ค่ะ
มีความเบามีความโล่งสมองโล่ง
เป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เมื่อออกจากสมาธิเราก็จะรู้
ค่ะ ออกสมาธิ
เราก็จะได้สภาวะตรงนี้
แล้วก็มา ค่ะแล้วก็มา ลุกขึ้นเดินไม่ค่อยไหวอ่ะ ใจมัน
นั่งนานเหรอคะ
เจ็บใจนั่งนาน ก็นั่งต่ออีกหน่อย คือไม่ได้นั่งสมาธิค่ะ
ค่ะ
เอา ภาพวิภังคสูตรให้กันมาท่อง
อ๋อสาธุ ท่องไปถึงไหนแล้วคะวันนี้
ถึง675ค่ะ สามองค์
สาธุ ค่ะ
สามองค์อ่ะ ค่ะ ท่องไป
ท่องค่อยๆท่องไปเนาะ
ท่องให้ท่องคล่อง ท่องให้คล่องคล่องได้สามองค์อะค่ะ
สาธุ อ๋อสาธุค่ะ
สามองค์ ท่องไปท่องมาอยู่นั่นแหละ ก็เมื่อย
นี่นอกสมาธิละ
ก็เลิก นอกสมาธิแล้วค่ะ
สาธุ ค่ะ
ไม่ไหว
แล้วระหว่างวันเป็นไงคะระหว่างวัน
เมื่อย
เดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมได้ต่อเนื่องไหมดับภาษาได้ต่อเนื่องไหมคะ
ข้างหลังว่า ก็ดาภาษาต่อเนื่องค่ะไอ้ดาภาษาองค์แรกนะคะ
ค่ะ
คือไม่ได้สีมรรควิธีสีองค์ธรรมค่ะ
พอมีอะไรมาแทรกก็เลยไม่มีมาแทรกก็ต้องวนใหม่วนใหม่อยู่นะคะ
เดินไปก็
ใช่ไหม
คือไม่ได้สีองค์ธรรมอะค่ะ
ก็ต้องให้ได้สี่องค์ธรรมด้วยนะ
คือแค่อนิจจัง
ก็ต้อง
ไม่ได้
เดินมรรคให้ต่อเนื่องนะคะก็ต้องเพราะเราเข้าสู่มรรควิธีใหม่แล้วนะคะ
ก็ได้แค่ อนิจจังทุกขังอนัตตาในทางละมาในตัวมาถ้าไม่รู้อัตตาแค่นั้นแล้วก็เที่ยวเดินออกไปโน่นนี่นั่นก็กลับมาอนิจจังทุกขังใหม่
อ้าวแล้ว ก็ สาธุ
ไม่ได้สี่องค์ธรรมอะค่ะ
ก็ พยายามต่อไปสิคะนะก็คือต่อพออนิจจังทุกขังอนัตตาในตังมะมะในโสมัสมินเมโสตาก็มนสิการปฏิจจสมุปบาทต่อนะคะ
สามเที่ยวอ่ะ
สายเกิดสายดับต่อ
ไม่ค่อยหลุดนะลูกหลุด
หลุดก็ไม่เป็นไรค่ะหลุดก็ไปเริ่มใหม่นะคะ
หนี้หมด
ก็เราค่อยๆฝึกนะต้องค่อยๆฝึกนะคะแต่ในสมาธินะเราได้อยู่แล้วถูกไหมคะในสมาธินะได้
ไม่ได้หรอก หลุดหนีหมด ใช่ ถ้าจะนั่งเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วนั่งเมื่อไหร่ได้
ใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้อง
นั่งแล้วก็ได้ค่ะ ถ้าเดินไม่ได้
นำ ในสู่นอกนอกสู่ในนะคะข้างนอกตรงนี้เราก็ต้อง เพียรให้ได้ ต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ
เพียรต่อเนื่อง
ก็พยายามต่อเนื่อง
แต่ขอให้ได้นั่งนะ ให้ได้นั่งแล้วต่อเนื่อง
ค่ะ ทีนี้ก็ลองเดินดูบ้างก็ลองเดินดูบ้างนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ
นอกสมาธิเลยค่ะ เดินไม่ได้เดินหลุดหนีหมด
ไหลไปคล่องไปเอง
หนีหมด
นะคะก็ลองเพียรใหม่
เป็นอะไรก็ไม่รู้
นะแล้วก็ยังไม่ชำนาญอ่ะนะแล้วก็
ชำนาญแต่องค์แรกอะค่ะ
องค์แรกก็คือเรา
ใจเลย
มีความคล่องปากขึ้นใจชำนาญมา
ค่ะองค์นี้คือของขึ้นใจองค์แรกอะ
อยู่นานอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อด้วย มนสิการปัจจสมุปบาทนะคะแล้วก็
นั่นสิ
ท่องนิวรณ์ห้าแล้วก็แผ่เมตตา ไป
นั่นแหละ
ต่อเนื่องกันทั้งสี่องค์ธรรมเลยนะคะ
มันไม่ต่อไม่หมา
ก็พยายาม
เลย
หน่อยพยายามหน่อยนะคะ
มันไม่ได้แล้วมันหลุดหายหมด
พยายาม
เป็นอย่างนี้ไม่รู้ หลุดหายค่ะ
ค่ะก็
ไม่ต่อแล้วหยิบนู่นหยิบนี่แล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ต่อก็ตอนยังไม่ได้ฝึกให้แข็งแรงนี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวพอเรา ลองทำให้
แข็งแรงองค์แรกไง
องค์แรกแข็งแรงไงคราวนี้วันนี้มันยังไม่พอไงตอนนี้
ที่ยังไม่ขาด โอ้ องค์นี้แข็งแรง
ใช่ไหม
ของปากขึ้นใจจะก้าวจะเดินจะหยิบจะอะไรอยู่ในนั้นแหละ
ค่ะ อันนี้แต่ตอนนี้เราได้มรรควิธีใหม่ก็เท่ากับ
องค์แรกนี่แหละคล่องเลย ค่ะ โอ้
เรามีพลานุภาพที่เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องนำมา เรียกว่าเดินมรรคให้ต่อเนื่องทั้งสี่องค์ธรรมนะถึงจะเรียกว่า เต็มรอบแห่งการเจริญนะทั้งนอกด้วยในด้วยนะคะก็ลองไปเพียรดูนะคะ